สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้าน ยูทูป ครับ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีโดยประมาณนำราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงข้าวงวดเก้ามาเล่าให้ฟังครับว่า ชาวนาจะได้เงินส่วนต่างตันละเท่าไหร่นะครับและก็ ทางรัฐบาลจะจ่ายเงินงวดเก้าส่วนต่างวันไหนชมรายละเอียดครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วครับเมื่อ เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ ลงทะเบียนปลูกข้าวเอาไว้แล้วและระบุวันเกี่ยวข้าวระหว่างวันที่ สามถึงเก้า ธันวาคม สองห้าหกสี่ ครับดูในจอเลยนะครับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงของข้าวแต่ละชนิดนะครับ ข้าวเปลือกหอมมะลิครับ ประกาศออกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาท หก สตางค์ครับรัฐบาลเมื่อเทียบกับราคาประกันรายได้ที่รัฐบาลตั้งไว้ หนึ่งหมื่นห้าพัน ครับ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่าง สามพันแปดร้อยห้าสิบ บาท เก้าสิบสี่ สตางค์นะครับ หอมมะลินอกพื้นที่รัฐบาลตั้งราคาประกันไว้ หนึ่งหมื่นสี่พัน แต่ประกาศราคาเกณฑ์กลางอิงออกมา ตันละ หนึ่งหมื่นแปดร้อยยี่สิบห้า บาท สาม สตางค์รัฐบาลจะต้องชดเชยส่วนต่างตันละ สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท เก้าสิบเจ็ด สตางค์นะครับข้าวเปลือกหอมปทุมครับรัฐบาลตั้งราคาประกันไว้ หนึ่งหมื่นเอ็ดพัน นะครับ ประกาศราคาอ้างอิง เก้าพันแปดร้อยแปดสิบหก บาท แปดสิบเจ็ด สตางค์รัฐบาลจะต้องเจอชดเชยส่วนต่างตันละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท สิบสาม สตางค์นะครับ ข้าวเจ้าครับรัฐบาลตั้งราคาประกันตันละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา แปดพัน เจ็ดสิบแปด บาท สามสิบเก้า สตางค์ครับ รัฐบาลต้องได้ชดเชยส่วนต่างแก่ชาวนา ข้าวเจ้าครับตันละ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเอ็ด บาท หกสิบเอ็ด สตางค์ครับ ข้าวเหนียวประกันรายได้ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงออกมา แปดพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ บาท เก้าสิบเก้า สตางค์นะครับ รัฐบาลต้องชดเชยส่วนต่างงวดเก้า ตันละ สามพันห้าร้อย บาท สามพันห้าร้อยห้า บาท หนึ่ง สตางค์ครับ สรุป รัฐบาลจะต้องได้ชดเชยส่วนต่างข้าวทั้งห้าชนิดเลยนะครับสำหรับผู้ระบุวันเกี่ยวข้าวในช่วง สามถึงเก้า ธันวาคมซึ่งนับเป็นงวดเก้าครับ ถ้าดูเท่านี้ ยังไม่ทราบว่าลงทะเบียนปลูกกี่ไร่จะได้กี่บาทนะครับ แต่รู้ว่ารัฐบาลชดเชยส่วนต่างตันละเท่าไหร่ นะครับ ส่วนวันจ่ายนะครับตามหลักเกณฑ์ก็คือ สามวันทำการหลังประกาศ ประกาศวันที่เก้าธันวานะครับสามวันทำการหลังวันประกาศก็ไปนับวันทำการที่หนึ่งหลังประกาศ ก็คือวันที่สิบสามธันวาคมครับวันทำการที่หนึ่งหลังประกาศนะครับ วันทำการที่สองหลังประกาศก็คือสิบสี่ธันวาวันทำการที่สามหลังประกาศก็คือสิบห้าธันวาถ้าตามหลักเกณฑ์แล้วจะจ่ายสิบห้าธันวานะครับ ส่วนวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเป็นวันหยุดเขาไม่นับว่าเป็นวันทำการหลักการของการจ่ายประกันรายได้ข้าวก็คือจะจ่ายภายในไม่เกินสามวันทำการหลังประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงก็ประกาศวันที่เก้าจ่ายก็น่าจะวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับส่วนเขาจะจ่ายได้วันที่สิบห้าจริงหรือเปล่า เดี๋ยวจะนำข่าวมาบอกอีกครั้งเพราะว่าช่วงนี้ธกสติดภาระในการโอนงวด หนึ่งถึงเจ็ด และจะโอนไร่ละพันต่อเนื่องและยังมีงวดแปดอีกแล้วก็งวดเก้าอีกเดี๋ยว รอฟังข่าวอีกครั้งนะครับแต่โดยหลักเกณฑ์จ่ายสิบห้าธันวานะครับ เอาละครับต่อไปครับดูแค่นี้ไม่รู้ว่าปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทถ้าอยากรู้ว่าปลูกกี่ไร่ได้กี่บาทต้องคำนวณครับ วิธีคำนวณครับให้ เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนปลูกนะครับ คูณด้วยผลผลิต กิโลกรัมต่อไร่ชนิดข้าวที่ท่านปลูก ตัวเลขผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ชนิดข้าวก็ตัวหนังสือแดงๆนะครับข้าวหอมมะลิก็สามร้อยห้าสิบเก้ากิโลกรัมต่อไร่นะครับหอมมะลินอกพื้นที่สี่ร้อยสามสิบสองกิโลกรัมต่อไร่หอมปทุมหกร้อยแปดสิบสองกิโลกรัมต่อไร่ข้าวเจ้าหกร้อยสองกิโลกรัมต่อไร่ข้าวเหนียวสามร้อยแปดสิบเจ็ดกิโลกรัมต่อไร่นะครับถ้าท่านปลูกข้าวชนิดใดอยากรู้ว่าตัวเองได้เงินกี่บาทก็เอาจำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียนคูณผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ชนิดข้าวที่ท่านปลูกตามตัวเลขแดงๆนี้นะครับแล้วก็หารพัน ได้เท่าไหร่มาคูณส่วนต่างตามชนิดข้าวที่ท่านปลูกนี่แหละครับนี่ส่วนต่างถ้าหอมมะลิก็สามแปดห้าศูนย์จุดเก้าสี่นะครับ ถ้าท่านปลูกข้าว หอมมะลินอกพื้นที่ก็ใช้ตัวเลขส่วนต่าง สามหนึ่งเจ็ดสี่จุดเก้าเจ็ด ไปคูณนะครับถ้าปลูกข้าวหอมปทุม เอาจำนวนไร่คูณผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่หารพันแล้วก็คูณด้วยหอมปทุม หนึ่งหนึ่งหนึ่งสามจุดหนึ่งสาม นะครับถ้าข้าวเจ้าก็ส่วนต่างก็คือ หนึ่งเก้าสองหนึ่งจุดหกหนึ่ง แล้วก็ข้าวเหนียวก็คือ สามห้าศูนย์ห้าจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ ก็จะทราบว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับสรุปสูตรให้ฟังครับใช้จำนวนไร่ที่ท่านลงทะเบียน คูณผลผลิตกิโลกรัมต่อไร่ ชนิดข้าวที่ท่านปลูกหารพันเสร็จแล้วคูณส่วนต่างนะครับ ชนิดข้าวที่เขาจ่ายงวดเก้านี่ครับก็จะทราบว่าตัวเองได้เงินกี่บาทนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับแล้วพบกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีครับ